พี่เฉินเอาสมเด็จมานะคะ5องค์ด้วยกันเป็นสมเด็จวัดอะไรและมีพิมพ์อะไรบ้างราคาปัจจุบันปี 2566 ราคาเท่าไหร่มาชมค่ะ
บินอย่างนี้ก็รับเช่าเป็นล้านนะครับ
เป็นล้าน
เป็นล้าน
คือถ้าสมมุติมาครึ่งเดียวเหรอคะพี่เฉิน
ก็หลักแสน
หลักแสนถ้ามาหักแบบมีทั้งบนทั้งล่าง
ก็อย่างเงี้ยรับเช่าเป็นล้าน
เป็นล้านนะ
ถ้าไม่หักสมบูรณ์รับเช่าหลายๆล้านครับ
หลายหลายล้านอ่ะ
เป็นอันดับหนึ่งในใจของนักสะสมพระอยู่แล้ว ในเรื่องราคาไม่ต้องกังวลเพราะว่าแพงขึ้นทุกปี
แพงขึ้นทุกปีและไม่ว่าจะเป็นหักหรือซ่อมก็ซื้อขายได้สากลสำหรับพระสมเด็จ
ใช่ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะดา DM หลวงปู่โต๊ะนะคะตอนนี้นะคะดาก็อยู่กับพี่เฉินปากน้ำนะคะวันนี้นะคะแอบเห็นแวบๆพี่เฉินเอาสมเด็จมานะคะ5องค์ด้วยกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ให้พี่ FC ชมว่าเป็นสมเด็จวัดอะไรและมีพิมพ์อะไรบ้างราคาปัจจุบันปี 2566 ราคาเท่าไหร่มาชมค่ะพี่เฉินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องดา
พี่ FC มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะเริ่มองค์แรกเลยค่ะพี่เฉิน
อ๋อองค์นี้เป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ครับ องค์นี้องค์หนึ่งก็มูลค่าหลายล้านนะครับ
เป็นพิมพ์ใหญ่
อย่างนี้ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
ปีอะไรคะพี่เฉิน
โอ้สร้าง24กว่าครับไม่
24 กว่านะคะ
เป็นร้อยปีแล้วครับน้องดา
ค่ะรายการต่อไปนะคะองค์นี้ค่ะ
อันนี้เป็นวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมครับ
พิมพ์เกตบัวตูม
เกศบัวตูมใช่บินอย่างนี้ก็รับเช่าเป็นล้านนะครับ
เป็นล้าน
เป็นล้านครับ
คือถ้าสมมุติมาครึ่งเดียวเหรอคะพี่เฉิน
ก็หลักแสน
หลักแสนถ้ามาหักแบบมีทั้งบนทั้งล่าง
ก็อย่างเงี้ยรับเช่าเป็นล้าน
เป็นล้านนะ
ถ้าไม่หักสมบูรณ์รับเช่าหลายๆล้านครับ
หลายหลายล้านอ่ะเรามาองค์ต่อไปค่ะ
องค์นี้เป็นวัดเกตพิมพ์6ชั้นอกตัน
วัดเกต
6ชั้นอกตันองค์นี้สวย
สวยเนอะดาดูแล้วเนื้อดูจัดจ้านมากอันนี้เลทราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
ครับ ก็องค์นี้ผมตั้งไว้3 ล้านบาทแต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็รับเช่าล้านกว่าบาท2 ล้านสวย
ใช่เพราะว่าเราจะซื้อแพงมากไม่ได้เพราะหนึ่งเลยเราต้องระวังเรื่องพระอุดซ่อมด้วย
ๆครับ ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่าพระสมเด็จเนี่ยซ่อมเยอะจริงไหมพี่เฉิน
จริงส่วนมากจะซ่อม
จะซ่อมจะหัก
หาสมบูรณ์ยากครับ
ยากแต่อย่างนี้ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์คะพี่เฉิน
โอ้อันนี้น่าจะ90%ขึ้นฮะองค์นี้สวย
90% นะคะ รายการต่อไปค่ะ
องค์นี้เป็นวัดบางขุนพรหมพิมพ์สังกติ กู่เก่า องค์นี้ก็ราคากลางก็2-3 ล้านครับ
2-3 ล้านนะคะเป็นกุเก่ากับกุใหม่ต่างกันยังไงคะพี่เฉิน
กูใหม่จะมีขี้กูเยอะครับกูเก่าจะไม่ค่อยมีขี้กู
ขี้กุก็คือพวกคาบ
เนื้อจะแน่นๆกว่า คาบกูครับ
ปวกใช่ไหมคะคาบน้ำตาล
คาบกูครับ ใช่คาบดิน
รายการต่อไปค่ะ
องค์นี้ก็เป็นบางขุนพรหมพิมพ์สังกติเหมือนกันอันนี้ก็เป็นกูเก่า
กุเก่านะคะ ก็ถือว่าอยากถามมุมมองนะคะของพี่เเฉินหน่อยว่าณปัจจุบันเนี้ยพระสมเด็จเนี่ยเริ่มหายากมากๆแล้ว
หายากแล้วก็แพงมาก
หาแท้ยากว่าง่ายๆ
ใช่ครับ
พี่เฉินมองยังไงกับราคาพระสมเด็จในอนาคตที่มีสินค้าหมุนเวียนในตลาดน้อย กับราคาที่แบบสูงมากๆพี่เฉินมองยังไงในมุมมองพี่เฉินเอง
ก็ในมุมมองผมว่าพระสมเด็จเป็นอันดับหนึ่งในใจของนักสะสมพระอยู่แล้ว ในเรื่องราคาไม่ต้องกังวลเพราะว่าแพงขึ้นทุกปี
แพงขึ้นทุกปีและไม่ว่าจะเป็นหักหรือซ่อมก็ซื้อขายได้สากลสำหรับพระสมเด็จนะ
ใช่ ครับ ครับ พระสมเด็จนี่น่าจะเป็นพระชนิดเดียว ที่สภาพคล่องทั้ง ชำรุดแล้วก็ไม่ทำชำรุดนะฮะพระอย่างอื่นนี่ชำรุดยังไม่ค่อยเล่นแต่ว่าอย่างถ้าเป็นพระสมเด็จเนี่ย ชำรุดหรือไม่ชำรุดเล่นหมด
เล่นหมดเนาะ
ใช่
ก็ถือว่าเป็น top one เลยก็ว่าได้ ของนักสะสมพระเครื่องอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของวงการพระ
ยังไงวันนี้น้องดานะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่เฉินมากๆที่นำพระมูลค่า
ยินดีครับ จ้า
5 องค์นี้รวมๆแล้วน่าจะเกือบ 10 ล้านนะคะมาให้พี่ๆ FC ชมในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
จ้า